สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาอุดรูรั่วสังกะสีนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราไม่อุดฝนตกมาก็รั่วแน่นอนนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะมี กาวร้อนนะครับ โฟมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำโฟมนะครับ มาวางไว้ตรงจุดบริเวณที่รั่วนะครับ จากนั้นเราก็หยอดกาวร้อนลงไปนะครับ เดี๋ยวกาวร้อนไปโดนโฟม โฟมก็จะละลายนะครับ ครับละลายเดี๋ยวเขาก็จะไปอุดรูอ่ารั่ว ของสังกะสีเองนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็หยอดเพิ่มมาอีกนะครับ นี่ครับ รับรองนะครับ อีกสิบปีก็ไม่รั่วนะครับ ตรงที่เราปะไว้แบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการนี้นะครับ ครับเมื่อโฟมนะครับ โดนกาวร้อน ก็จะทำให้โฟมละลายนะครับ แล้วก็แห้งแข็งตัวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ในการปะนะครับ ก็แข็งนะครับ แน่นนะครับ นี่ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ